แล้วพอผมเอาบล็อกนี้มาเสร็จ ไม่เห็นมานั่งเถียงกันต่อแล้วว่านี่ไม่ใช่บล็อกจริง
อืม
อะไรที่มันผิดมันก็จะเงียบ
อ่าถูกต้องพี่
แล้วก็ไปใช้วาทกรรมเรื่องโอ้โหผมดังมาก่อนผมนู้นผมนี้ผมนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับดัง
อืม
มันเกี่ยวกับความจริงที่มีประโยชน์มันจะมีประโยชน์ต่อคนฟัง นี่คือเหรียญกระบ้านผมเมืองเหรียญเก่า
เป็นเหมือน9เลยนะ
คุณเห็นไหมเป็นเหมือนเลข8
เลข8
บนคนบอกว่าเหรียญเนี้ยสร้าง88อันนั้นสร้าง66เลอะเทอะ มันหน้าเดียวกัน
พี่เขาถามว่าหน้าแปลกมีโอกาสแพ้ไหมครับ
แท้อัตโนมัติครับ
อ่า
ผมบอกว่าพระหน้าแปลกแท้อัตโนมัติ แต่คุณก็ฝังหัวกับหลายๆคนที่บอกว่าหน้าแปลกเก๊ใช่ไหม คนที่พูดว่าหน้าแปลกเก๊อะ อธิบายเรื่องการผลิตพระได้ไหม
ไม่ทำลายบล็อกเหรอคะ
สมัยก่อนเนี่ยเขาไม่ให้บล็อกออกจากโรงงานด้วย
อ๋อ
มีสมัยนี้แหละเอาการทำลายบล็อกมาเป็นจุดขายว่าทำลายแล้วปั๊มเพิ่มไม่ได้ มี3บล็อกมึงทำลายบล็อกเดียวอีก2บล็อกอะ
อืม อืม
มันเกิดจากความโกงความโลภผลประโยชน์ในใจ คุณอย่าไปยึดติด นะฮะในอดีตเนี่ยโรงงานเขาไม่ให้บล็อกออกมา เพราะอะไรรู้ไหมครับเพราะเขากลัวว่า โรงงานอื่นน่ะจะไปลอกชิ้นงานเขา บล็อกทั้งหมดอยู่ในโรงงานนะเขาจะให้แต่เหรียญออกมา มันมายุคสมัยนี้แหละที่เราอ่ะคนสร้างพระเนี่ยเข้าถึงโรงงานได้
อืม
ในสมัยก่อนน่ะมันไม่มีนักสร้าง คุณต้องนึกเรื่องราวในอดีตออกด้วยเอาคัมภีร์พระเครื่องเมืองราชมาในสมัยก่อนไม่มีนักสร้าง ในสมัยก่อนเนี่ยเขามีเจ้าภาพ ในการที่จะอยากจัดสร้างเหรียญเนี่ย ให้เป็นที่ระลึก หรือเอามาทำบุญ เจ้าภาพ ก็ติดต่อ นะฮะ โรงงาน เวลาได้มาก็ได้แต่เหรียญมา
อืม
เพราะเขาเอามาแจกเขาไม่มีผลประโยชน์
ใช่
พระขายไม่ได้จะกลัวทำเพิ่มทำไมอ่ะจะมีการมาต้องทำลายบล็อกโชว์ทำไมทำลายบล็อกโชว์เพื่ออยากได้ยอดจอง
อืม อืม
มันต่างกันนะในอดีตกับสมัยนี้อ่ะเดี๋ยวผมจะพาคุณไปดูเรื่องการผลิตบล็อก
อืม
เนี่ยผมจะมีรูปบล็อกต่างๆไว้ให้ดู พี่ๆดูนะเนี่ยคือบล็อกที่ยังอยู่ในโรงงานนะ
ใช่พี่
เอาออกมาไม่ได้
อืม
เดี๋ยวบล็อกทำแหวนเห็นไหม เราจะรู้เลยแหวนพ่อเต๋แหวนปู่ทวดเป็นยังไง
อืม อ่า
เห็นป่ะตีลงไปในนี้แล้วก็มาม้วนแล้วก็มาบัดกี
บัตรกี่ใช่
บล็อกแหวน เนี่ยแล้วบล็อกต่างๆเหล่านี้ เนี่ยคุณดูดิเขามีอยู่ข้างล่างเป็นลังนะ
อืม
โรงงานเนี่ยมีบล็อกแบบเนี้ยประมาณ10,000บล็อก ซึ่งบล็อกเหล่านี้ในสมัยก่อนโรงงานไม่ให้กลับมานะ
อืม
แต่บล็อกเหล่านี้ใช้ปั๊มไม่ได้แล้วเพราะว่า เป็นผดเป็นกาก
อ่า
บล็อกเป็นสนิม
อืม โอ้
สิ่งที่ผมมาบอกเนี่ยคือสิ่งที่ ผมไปเห็นมาด้วยตาตัวเอง
อืมโอ้โห
เนี่ยเหล็กรางรถไฟ สมัยก่อนตอนมีเรื่องหลวงปู่เอี่ยมนะ ผมบอกว่าบล็อกเนี่ยแกะจากเหล็กรางรถไฟ
อืม
หัวเราะผมกันใหญ่
เออ
แค่คุณน่ะ ไม่ได้เห็นความจริงเหมือนผม
อืม เออ
ผมบอกว่าเนี่ยเอาปากกากระดาษมาหน่อย
เหล็กรางรถไฟแกร่งมากๆเมื่อก่อนตอนสร้างพระแจกไว้แจกคนทำบุญไม่มีการจองซื้อขายเหมือนสมัยนี้
ใช่ ตอนที่มีเรื่องเหรียญวัดหนังอะ ผมอะได้ประกาศไว้เลยว่าให้มัดกันมาทั้งกลุ่มเลย
อ่า
ไม่มีทางที่จะรู้เท่าผม
อืม
คนก็โอ้ยใช่เหรอนู่นนี่นั่น เพราะอะไรมันเหมือนกับใบตรวจลอตเตอรี่อะ
อืม
ข้อมูลมันเหมือนกันคือความรู้คนพวกเนี้ยมันก๊อปปี้กันมาให้10คนมันก็เหมือนใบตรวจลอตเตอรี่ใบเดียวกับ10ใบอะ
ใช่ อาจารย์โอ๊ตแกร่งจริงสมัยก่อนอาจารย์พูดโดนโจมตีหนักมาก
ผมบอกว่าเนี่ย คุณเคยเห็นบล็อกไหม ว่าสมัยก่อนเนี่ย มันเป็นเหล็กอะเขาหายากเขาเอาเหล็กรางรถไฟมาทำคุณดูนะเนี่ยบล็อกเป็นทรงนี้ใช่ไหม เนี่ยคือเหล็กรางรถไฟอะมันจะเป็นอย่างนี้ เห็นป่ะเนี่ยมันคือรูปนี้เลยเขาตัดเห็นไหม
อืม เป็นตัวไออ่า
ตัดเห็นไหม
อืม
ก็ได้รูปนี้ออกมาข้างบนเห็นไหมเนี่ย
อืม
ก็คือรูปตัวนี้เห็นไหม แล้วก็แกะบล็อก แล้วแบบนี้ปั๊มยังไง
อืม
โอ้ไปดูการโรงงานปั๊มเหรียญในต่างประเทศในโรงกษาปณ์มาแล้ว นี่มันมีแท่นปั๊มนี่มันมีตัวจับนี่สี่ด้านนี่จับบล็อกกลมๆแล้วปั๊มไปดูตามว่านั่นมันสมัยนี้
อืม
นั่นมันสมัยนี้
อืม
เอาง่ายๆถ้าสมัยเนี้ย อยากได้กะทิ
อืม
มีเครื่องซึกมะพร้าว
โอ้แป๊บเดียว
ที่ใส่มะพร้าวไปพูดแล้วเป็นผงอ่ะ
อ่าใช่
แล้วสมัยก่อนต้องนั่งใช้กระต่ายขูดมะพร้าวอ่ะ
อ่าคนละอย่างกันอืม โอ้โห
เห็นป่ะไอ้กระต่ายขูดมะพร้าวอ่ะมะพร้าวจะออกมา เป็นเส้นยาวๆหน่อย
อ่าใช่
ถ้าไอ้เครื่องป่นน่ะไอ้เครื่อง
ปั้น
ฟูก็จะเป็นผง
อ่าใช่เป็นผง
เป็นกะทิเหมือนกัน
อืม
แต่เครื่องมือในอดีตกับเครื่องมือสมัยนี้มันต่างกันปะล่ะ
ต่างกันพี่อืม
แล้วเวลาคุณมาดูร่องรอยมะพร้าวที่ขูดจากกระต่ายขูดมะพร้าวมันจะเป็นเส้น
อืม
ถ้าเป็นเครื่องป่นมันจะเป็นผง
อ่า
เนี่ยมันคือวิธีการดูพระ แล้วพอผมเอาบล็อกนี้มาเสร็จ ไม่เห็นมานั่งเถียงกันต่อแล้วว่านี่ไม่ใช่บล็อกจริง
อืม
อะไรที่มันผิดมันก็จะเงียบ
อ่าถูกต้องพี่
แล้วก็ไปใช้วาทกรรมเรื่องโอ้โหผมดังมาก่อนผมนู้นผมนี้ผมนั้นมันไม่ได้เกี่ยวกับดัง
อืม
มันเกี่ยวกับความจริงที่มีประโยชน์เนี่ยมันจะมีประโยชน์ต่อคนฟัง ดังได้ดับได้
อืม
แต่ความจริงมันจะทำให้คนพัฒนาได้
เรื่องกาวอีกกาวหนังคนหนังควาย
ซึ่งไอ้บล็อกแบบเนี้ยปั๊มยังไง ไอ้เหล็กแบบนี้มันจะไปปั๊มยังไงมันต้องเข้ากับว่าสมัยก่อนน่ะเขาใช้กาวหนังควาย
หัวเราะกันเป็นแถวเลยครับ
หัวเราะกันเป็นแต่อกกาวหนังควาย
อืม
ผมเนี่ยอยากจะพามันไปโรงงานนี้แต่ผมขี้เกียจพาไปทำไม
อืม
เดี๋ยวมันจะฉลาด
เดี๋ยวมันฉลาดใช่ไหมพี่
ให้มันโง่ไป แต่ถ้าเป็นแฟนเพจผมหรือว่าเป็นคนอยากศึกษาเนี่ยผมจะพาไป
อืม
ไอ้พวกนี้ไม่ต้องพามันไปเดี๋ยวมันฉลาด นะคราวนี้คุณรู้ไหมครับว่าบล็อกทั้งหมดเนี่ย หลายหลายพันตัวเนี่ย
อืม
เจ้าของโรงงานเนี่ย เขาได้มาจากร้านโชคชัย
อืม
เจ้าของเนี่ยบอกผมอะรักบล็อกพวกนี้มากนะ
อืม
ผมนั่งล้างกาวหนังควายเนี่ยเป็นเดือนเอาน้ำมันล้าง ให้เหลือแต่เหล็กเนี่ย
อืม
คืองานฝีมืออะ
อืม โอ้โห
ต้องรัก
เขียนไหมอันนี้คือเหล็กรางรถไฟ
อืม
เขาบอกว่ายุคเหล็กรางรถไฟเนี่ยก็คือเอากาวหนังควายแปะ
อืม
กับแท่นพิมพ์แล้วปั๊มมันเลยปั๊มได้ไม่เยอะ
อืม อืม
บางครั้งก็ปั๊มขยื่น
อืม
ส่วนที่ ยุคต่อมาก็คือเหล็ก เหลี่ยม เห็นป่ะเหล็กเหลี่ยม
อืม อ๋อ
ก็จับได้สี่ด้านเหมือนกัน
อืม โอ้
ที่เขาตีเข้าไปในเหล็กกล้าเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อให้มันไม่แตกง่าย
อืม
ให้มันมีความเค้นเหมือนเวลาคุณใส่จอบอ่ะคุณต้องตัดไม้ที่เล็กอุดไว้อ่ะ
ใช่
ให้มันแน่น
อืม
แล้วก็มาเหล็กเผานี่ไงเหล็กกลม เนี่ยเหล็กเผา เนี่ยคุณดูดิกี่บล็อกเนี่ย
โอ้โห
อันนี้เหล็กกลมก็คือบล็อกที่ใช้เหล็กเป็นลูกกลมก็ปัจจุบันเนี่ยเป็นเหล็กกลม
อืม
คือคนที่เห็นไม่เท่ากันอ่ะไม่มีทางจะรู้เท่ากัน
อืม
นะ กาวหนังควายผมเคยต้มยังไงทายังไงให้เหนียวผมทำเป็นสุดยอดครับเห็นป่ะเมื่อก่อนพูดกาวหนังควายตลกขำกัน นะ นั่นมันถ้าเกิดคุณไม่ยอมรับความจริงเหล่านี้คุณจะรู้เรื่องพระได้ยังไง นะครับแล้วคราวนี้ถ้าผมพูดอะไรเนี่ยผมต้องอธิบายให้คุณฟังได้การผลิตแม่พิมพ์นะ นี่ ในสมัยก่อน อย่างที่ผมบอกอ่ะ คุณฟังเรื่องราวกันว่า หลวงพ่อเนี่ยไปนั่งเป็นต้นแบบให้ช่างแกะบล็อก
โอ้โห
อืม
คุณฟังนะ หลวงพ่อไปนั่งเป็นต้นแบบให้คนแกะบล็อก คือเวลามีประเด็นอะแล้วเวลาคนอธิบายแล้วคนอธิบายไม่รู้อะมันก็จะมโนก็เหมือนเรื่องข้าวต้มมัดเมื่อวานอะ คุณเคยได้ยินไหมหลวงพ่อทองสุขเตะบาตร เขาบอกว่า เหรียญหลวงพ่อทองสุขรุ่นแรก ไม่ใช่หน้าหลวงพ่อทองสุข ใครทานเรื่องเล่านี้มั่ง
ครับผมทันครับ
เขาบอกว่าหลวงพ่อทองสุขเนี่ยเหรียญรุ่นแรกเมื่อก่อนเหรียญรุ่นแรกไม่เล่น
อืม
เพราะ ไอเซียนพระบางคนน่ะที่ไม่รู้จริงอ่ะเมาแล้วไปพูดว่า ไม่ใช่หลวงพ่อนะเหรียญเนี้ย ไม่ใช่หน้าหลวงพ่อเพราะหน้ารุ่นเหรียญหน้ารุ่นสองกับหน้ารุ่นแรกมันต่างกันมาก เอาโทรศัพท์ใคร search เหรียญหลวงพ่อทองสุขรุ่นแรกที เราเคยเอาเหรียญรุ่นสองมา เราเคยเจอแต่เหรียญรุ่นสอง ที่เป็นหน้านี้ใช่ไหม
อืม
ซึ่งเหรียญรุ่นสองเนี่ย มีรูป เดี๋ยวแป๊บหนึ่งนะ นี่ เนี่ยส่วนมากเราเห็นแต่รูปนี้ ใช่ไหม ซึ่งเป็นรูปต้นแบบของเหรียญนี้ เห็นป่ะเหรียญกับรูปอ่ะจะต้องตรงกัน
ดูมาเป็นแล้ว
คราวนี้คนเห็นแต่ภาพเนี้ยแล้วเหรียญเนี้ย ดูนะเขาต่างกับ ต่างมากอ่ะ ก็ไอคนเล่นบาสเนี่ยบอกว่าอันเนี้ย ไม่ใช่หน้าหลวงพ่อ
บอกว่าเมื่อก่อนเถียงกันว่าไม่ใช่หลวงพ่อทองสุขหลวงพ่อทองสุขเลยไม่เสกให้ปู่จันเสกบ้างให้พ่อแพ้วเสกบ้างสุดท้ายหารูปต้นแบบได้
เขาก็สมัยก่อนเนี่ยสมัยนี้ search Google ก็เจอรูปแล้ว
อืม
สมัยก่อนไม่มี Google
อ่า
ภาพต้นแบบจะไปหาจากไหนล่ะ
อืม
ก็บอกว่า หน้าคนพายเรือ อ่างไม่ทันใช่ไหมแบงค์
คุณ
เขาบอกว่าหลวงพ่อไม่ได้ไป
โอ้ เอาหน้าคนใบเรือมาแข่ง
คนพายก็เลยไปให้คนพายเรือเป็นต้นแบบ
มึงคิดได้ไงวะ
ก็มันแต่งก็แต่ขนาดเรื่องอย่างเงี้ยมันยังเชื่อกันได้
ยิ่งกว่านี้ทานดิ
หลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเหรียญเนี่ยปั๊มมาถึงวัด
อืม
หลวงพ่อบอกไม่ใช่รูปท่านท่านเตะบาตรไม่เสก
โอ้โห
ผมจะบอกคุณแน่นะไอ้คนเล่าเนี่ยนะหน้าปากเบี้ยว
อืม
เพราะพระเนี่ยขนาดบิณฑบาตบาตตกยังต้องกลับมาสวดอิติปิโส
ใช่
50จบเลย
อืม
ไปบอกว่าหลวงพ่อทองสุขเตะบาตรอ่ะคุณคิดดิ
โอ้โหเพี้ยนจัด
ไม่รู้ว่าไอ้คนที่พูดคนแรกเนี่ยได้บวชได้เรียนหรือเปล่า
อืม
นะฮะ ถามว่าทำไมต้องใส่บาตรเอาเหรียญก็ต้องใส่บาตรดีในวัดนะ
ใช่
ถ้าเป็นบ้านชาวบ้านคงใส่ตะเข่งอ่ะ
อืม
ไปก็ใส่บาตรครับใส่บาตรเต็มบาตรเลย30
บอกหลวงพ่อเนี่ยไม่เสก
อืม
พอไม่เสกเสร็จองค์อื่นก็เลยเสกแทน
อืม
เขียนป่ะเหรียญรุ่นเนี้ยไม่เล่น ในอดีตเพราะนิทาน เนี่ยเรื่องเนี้ย จน นะเดี๋ยวนี้มี Google ใช่ไหมเอาโทรศัพท์ใครมาเครื่องสิลูก นี่ จนวันหนึ่งมีคนเอามาลงไว้ เป๊ะไหม
โอ้โหเป๊ะเลย
คืออันเนี้ยรูปต้นแบบของการแกะเหรียญ
อืม
แค่รูปท่านตอนหนุ่ม กับตอนชราภาพ
อืมเนี่ยอย่างนั้นนะ
เนี่ยเห็นไหมจีวงต้องเหมือนกันเพราะเนี่ยมันเป็นรูปต้นแบบ
อืม
เนี่ย แล้วบอกไหมว่ารูปนี้ไม่ใช่รูปพ่อทองสุขอ่ะ
อืม
และไอ้นิทานเรื่องนั้นอ่ะ ทำไมไม่ออกมา ขอโทษอ่ะ ที่ทำให้เหรียญเนี้ย ถูกใส่ร้ายว่าหลวงพ่อไม่เอาไม่เสก
อืม
นี่คือหนึ่งเรื่องที่เป็นอุทาหรณ์เลยว่าคนเล่นพระ ต้องรู้จริงอ่ะจึงจะให้ข้อมูลที่จริงได้ถ้ารู้ไม่จริงนิทานเรื่องนี้ถูกเล่าอย่างกว้างขวางจนเหรียญรุ่นนี้ไม่เล่น
อืม
แต่ปัจจุบันเหรียญรุ่นนี้กับเหรียญรุ่นสองราคาใกล้เคียงกันแล้ว เห็นไหมครับเห็นไหมรูปกับเหรียญเหมือนกันทำไมจึงเหมือนกันเนี่ยเข้าประเด็นเลย พอไปเสียงเอ้ยคุณไม่ได้เล่นพระคุณไม่รู้หรอกพวกผมเล่นแบบนี้คุณอย่ามาเถียงผม
อืม
นี่ไง การผลิตแม่พิมพ์นะครับหลวงพ่อเนี่ยไม่ได้ไปนั่งให้เป็นต้นแบบนะ รู้ไหมเพราะอะไรแบงค์
เพราะอะไรพี่
เดือนหนึ่งอะแก่บล็อกหลวงพ่อไม่ต้องไปบิณฑบาตไม่ต้องไปกิจนิมนต์นี่
อืม
ก็ทำบล็อกบล็อกถึงยากนะ
เป็นเดือน ก็คือไปเนี่ยเขาจะถ่ายรูปหลวงพ่อลูก
อืม
ถ้าหลวงพ่อไปก็ถ่ายรูปหลวงพ่อ
เอาไปถ่ายรูป
อืม
ถ้าหลวงพ่อมีรูปถ่ายอยู่แล้วก็เอารูปถ่ายบานนั้นไป
อืม
ไม่ต้องเอาตัวจริงไปถ้าหลวงพ่อยังไม่มีรูปถ่ายก็ถ่ายรูปหลวงพ่อไป
อืม
แล้วไปเสร็จเนี่ยถ้าเอารูปไปเขาจะตั้งกล้องถ่ายอีกทีนึง
อืม
แล้วฟิล์มที่ได้อะเห็นไหมฟิล์มมันเล็กใช่ไหม
อืม
นั่นแหละครับฟิล์มอะ ที่ได้เอามาถ่ายลายเส้นลงบนเหล็ก
อืม โอ้
เห็นไหม เนี่ยฟิล์มที่ได้เอามาถ่ายลายเส้นลงบนเหล็ก
อืม
แล้วก็แกะบล็อก ระหว่างแกะเหมือนไม่เหมือนเขาจะเอาดินน้ำมันกด
อืม
แจกกับถังเหรอ
การแกะต้องแกะกลับด้าน ผมจะบอกให้อย่างคุณจะแกะ ตัวรอเรือเนี่ย คุณแกะแบบนี้ไม่ได้นะ
อ๋อว่ามันจะเกิดการพลาดเยอะ
คุณแกะแบบนี้ไม่ได้
อืม
ถ้าแกะแบบนี้คุณปั๊มออกมาเนี่ย มันจะกลับด้าน
อืม
อืม
ถ้าเวลาคุณแกะตัวรอเรือคุณต้องแกะแบบนี้
แกะกลับทางก็เลยแกะพลาดกันบ่อย
นี่แล้วเวลาคุณปั๊มออกมาเนี่ย มันจึงจะเป็นรอเรือถูกด้าน
อืม
ดังนั้นน่ะเหรียญหลายเหรียญน่ะในอดีตอ่ะ
อืม
ตัวกลับด้านเนี่ยเพราะเวลาเขาลงเหล็กไปแล้วมันแก้ไม่ได้
โอ้โห
เช่น คุณเข้าใจการผลิตบล็อกแล้วนะ
อืม
นี่ อย่างเหรียญที่ มีปัญหาคุณดูนะเนี่ย พุทธสั่งมิเห็นไหมแบงค์
อืม
ถูกไหมพุทธสั่งมิ
โอ้โห
แต่เหรียญเนี้ย คุณเห็นไหมตัวท้ามันกลับด้าน
อ่าใช่
เพราะอะไร
แกะผิด
เพราะช่างเคลิ้ม
คือที่แกะธรรมดาไง
อ่าเขิม
ช่างเคลิ้ม ลงเหล็กลายเส้น
อืม ใช่
แกะ แบบปกติไง
อืมโอ้โห
แล้วเวลาลงแกะไปแล้วมันแก้ไขไม่ได้แล้วเหล็กมันถูกจิ้มไปแล้ว
อืม
แต่แกต้องแกะใหม่หมดอะ
เมื่อแกะผิดจึงมีบล็อกแกะถูก
อืม
ดังนั้นเหรียญในอดีตอะที่มีมากกว่าหนึ่งบล็อกก็มีบล็อกแกะผิดและแกะถูกด้วย
อืม
โอเคไหมครับถ้ายังไม่เข้าใจมีนี่อีก
พี่จอร์จคิงส่งดาว50ดวงบอกว่าของแท้
เพราะบ้านผมอยู่คือเมืองเหรียญเก่า
อืม
ผมเห็นเหรียญพวกนี้ จากบางจังหวัดไม่มีเหรียญเก่าไง
อืม
ก็ผมบอกว่าไอ้อย่างเหรียญปูเอี่ยมอ่ะใครดูเหรียญปูเอี่ยมเก๊ไอ้นั่นดูพระไม่เป็น หามาขายผมนี่
อืม
นี่อำเภออะไรแล้วนะ บ้านโป่งบ้านโป่งมาแล้ว
โอ้ของพี่กวีวัฒน์สวยจัดเลย นี่นะ
พี่กวีวัฒน์มีดิใช่ไหม
เนี่ย
ว้าวนี่พี่ก็อยู่เพชร
สวยมาก
พี่กวีวัฒน์ส่งมาขิง
ส่งมาคิง
นี่ของพี่กวีวัฒน์ครับ
สวยจริงสวย
ส่งมาขิงด้วยว่าผมมีสวย
อ่า
มันต้องอย่างนี้ดิ
กอะไร
มีแล้วเอามาโชว์
อ่า
ส่งมาขิงด้วย
อะไรทองโอ้สวย สวยจริงนะ
อันนี้664ต้อง63คุณดูนะ คือบางคนอะ พูดแล้วก็ใส่ร้ายคนอื่นแต่อธิบายไม่ได้หรอก
อืม อธิบายไม่ได้
ดิสเครดิตคนอื่น นี่คุณดูนะอันเนี้ย2466คุณเห็นไหม
อืม
อันนี้คือแกะถูก
อืม อืม
คือแกะตอนที่แกะบอกว่ากลับด้านแกะถูกก็เป็น 2466แล้วคุณมาดูอันนี้
อ่า
นี่2466แบบแกะผิดเห็นไหม
อืม
อืม
โอ้โห
นี่คือเหรียญกระบ้านผมเมืองเหรียญเก่า
เป็นเหมือนเก้าเลยนะ
คุณเห็นไหมเป็นเหมือนเลข8
เลขแปด
บนคนบอกว่าเหรียญเนี้ยสร้าง88อันนั้นสร้าง66เลอะเทอะ มันหน้าเดียวกัน ที่สาเหตุเหรียญเนี่ยกลับด้านเนี่ยเพราะอะไร เพราะว่าการแกะบล็อกมันต้องแกะกลับจากหลังไปหน้า แต่ถ้าช่างคนไหนอ่ะเขาเกิดเผลอแกะตามปกติปั๊มมามันก็จะกลับด้าน
อืม
เยอะครับเหรียญแกะผิดอย่างอันนี้ไงเหรียญพระครูพิทักษ์ศิลคุณไง
อืม
พระเหรียญพ่อล้อมบางมูนาค พระครู ทักษิณคุณ
อืม
ตกคำว่าพิไป
อืม
แต่พอเปิดราชกิจจานุเบกษาชื่อท่านคือพระครูพิทักษ์ศิลคุณ
อืม
เหรียญแกะผิดเยอะ เช่นปูเอี่ยมปูเอื้อม
อืมอืม
บล็อกเอี่ยมบล็อกเอื้อม
อ่าใช่
การแกะผิดจะเยอะมากมายหลายบล็อกครับหลายหลายหลวงพ่อ อ้าว ก็เป็นอันว่าเนี่ย ในหนังสือเล่มนี้ที่ผมทำไว้ให้หมดทุกอย่างถ้าคุณอ่านในเนี้ย มันก็จะเหมือนฟังผมพูดแบบเนี้ย เต่าสนามแย้เห็นไหม
อืม
เต่าละนาม
อ่าใช่
นี่นะละนามก็คือเนี่ย เขาแกะคำว่าสนาม นี่แต่ลืมใส่สอเสือ
ลืมใส่ตอน
ก็เป็นละนาม
ใช่
พอปี19ก็มาแกะ สนามไง
อ่า ใช่
นี่สนามแย้
อ่า
มันมีล่าสุดแกะนี่อีก สนาม
ห่างกองห่างงอ
แป้
อ่าใช่น้ำแปะ
พอเป็นปอไปแล้วมันจะแก้เป็นยอไม่ได้แล้วอะ
ไม่ได้แล้วพี่มันไปต่อแล้ว อืม
นะครับดังนั้นไอ้ที่คุณ ฟังมาถ้ามันไม่ต้องให้ผมคุณไม่ต้องเชื่อสิ่งที่ผมพูดนะถ้าคุณน่ะไปเจอวิธีการผลิตแบบผมอะ ไม่ต้องให้ผมพูดอะคุณก็จะรู้ว่าไอ้ที่ฟังมามันผิด
ใช่
ตอน